สวัสดีครับ ผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้นะครับก็ได้ดูคลิปที่ติ่งข้างไข่บักคำพวยได้ถ่ายเอาไว้ ดูแล้วก็จะตลกดีหรือ น่าสังเวชดี กับความคิดของพวกมันนะครับ มันก็พูดเป็นตุเป็นตะกันเลยนะครับ แค่แมวกระโดดขึ้นรถบักคำพวย บรรดาติ่งข้างไข่บักคำพวยฮะ ก็บอกว่าสงสัย แมวมันอยากไปอยู่กับคนมีบุญ มันเอาสมองส่วนไหนมาคิด ผมละเหนื่อยใจจริงๆกับไอ้พวกติ่งข้างไข่ไม่มีสมองพวกนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมีภาพประกอบว่าแค่แมวกระโดดขึ้นรถบักคำพวยเนี่ยมันน่าตื่นเต้นหรือว่ามันน่าสมเพช กับไอ้ความคิดของติ่งข้างไข่บักคำพวยมาให้ดูกันนะครับ ตอนแรก ก็ไม่ได้คิดนะครับว่าจะทำคลิปนี้ขึ้นมา พอดีว่ามีน้องคนหนึ่ง เขาได้ส่งคลิปนี้มาให้ดู และบอกว่าให้ช่วยทำคอนเทนต์ เกี่ยวกับคลิปนี้ให้ดูหน่อย ผมดูแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะทำคอนเทนต์ได้นะครับ จนมาสะดุดหูกับคำพูดของติ่งบักคำพวยนะครับที่ว่า สงสัยแมวตัวนี้คงอยากจะไปอยู่กับคนใจบุญ โอ้เท่านั้นแหละครับ คอนเทนต์นี่เด้งขึ้นมาบนหัวทันทีเลย ก็เลยได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ คนบาปคนเนรคุณอย่างบักคำพวยนะครับ ก็ยังจะมีคนเชิดชูมันอยู่อีก ผมละ งงใจจริงๆ ขอขอบคุณ ทุกๆกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ธานิน at Home สวัสดีครับ